สบายดีพี่น้องทุกทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องคะ เป็นสาวบนพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ อันเป็นหมู่บ้านชาวประมงเนาะพี่น้องคะ แพนกล้องเร็ว อย่าลายหูลายตาเด้อพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องค่ะ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งมุมทางพุ้นบัดนี้ เด้พี่น้อง สงบใจดีเนาะพี่น้องค่ะ สงบตาสงบใจดีเนาะพุ้นนะ ทางนี้ก็สิเป็นภูเขาน้อยๆ เขียวชอุ่มเนาะ สดชื่นเนาะพี่น้องค่ะ เด้ เป็นหมู่บ้านชาวประมงเนาะพี่น้องค่ะ เด้ เฮือพี่น้อง โอ้ย งามพี่น้อง นะ บรรยากาศพี่น้องค่ะ นี่เฮือชาวประมงเนาะ วิวงามงามพี่น้อง น้ำแห้งเนาะ ยามน้ำขึ้นก็สิฮอดพี้ละ แคมพี้ละ เบิ่งทรงนี่พี่น้องค่ะ อันน่ะ งามขนาดพี่น้องค่ะ โอเคเนาะพี่น้อง สาวบนพาพี่น้องมาชมบรรยากาศหมู่บ้านชาวประมงเนาะพี่น้องค่ะ อ่ะ ไป ตอนนี้เนาะพี่น้องค่ะ โอเคพี่น้อง ไป ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าสาวบนตอบเม้นช้าต้องขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ไป ไปขึ้นพี่น้องค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้อง สบายดีพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะทุกท่าน บ๊ายบายกาย สบายดีพี่น้อง